มื้อนี้กินข้าวกับไอติมอีกแล้วค่ะพี่น้อง แม่เป็นจั่งใดก็แม่คืออยากกินไอติมคือบอกลูกไปซื้อไอติมมาให้เป็นจั่งใดก็มื้อนี้
อากาศสิร้อนๆแม่อยากกินหวานๆเย็นๆแม่ล่ะ
มันแซ่บซั่นบ่
แซ่บเนาะกินกับข้าว ยังแซ่บเลยลูกหลานเลย หวานๆเย็นๆ ยังแซ่บ โอ้มันเต็มจอกนี่กินบ่เบิดดอกนี่ โอ้แซ่บเลยลูกหลานเลยมากินน้ำยายเลย
กินข้าวกับไอติมพี่น้อง ไอศครีม คิดอยากสิได้คิดอยากก็เลยบอกว่าไปซื้อให้แหน่
มันคืออยากมันก็แซ่บโลดซั่นเด้ล่ะ
ได้ดอกไม้เหน็บหู ดอกมะลิหอมห่วยๆอยู่ ดอกมะลิอยู่ต้นหน้าบ้านของคุณยายนี่แหละค่ะ ส่งกลิ่นหอมห่วยๆอยู่นี่ กินข้าวเหนียวกับไอศครีม หวานหอมเย็นชื่นใจว่าซั้นคุณยายว่า
มันคืออยากให้แม่กินโลดล่ะเอ้ย
<laughs> เว้าแต่รู้ตนแต่พี่น้อง คิดอยากก็ให้แม่กินโลดลูกหลาเอ้ยแล้วว่าซั้นเนาะ คือว่าจั่งซั้น
สิว่ากินดูบ่ได้ดอกมันอยากยามใดก็ให้แม่ได้กินแหน่
บ่ว่าอั่นกินดู๋จั่งใดพี่น้องกินมื้อนี้กินไอติมไม้มื้อวะโอ้มื้อนี้กินไอติมไอศกรีมมื้อนี้มื้อวานกินไอติมไม้สองอันพู้นก็เลยบ่อยากให้กินหลาย ว่าคุณยายว่าจั่งใดรู้บ่ให้แม่กินโลดล่ะเอ้ยคันแม่คิดอยากหั้นน่ะว่า ก็เลยได้ไปซื้อมาให้ ไปซื้อมาให้นี่ก็คือเห็นรถเพิ่นแล่นผ่านก็เลยขี่มอไซค์นำก้น อยู่ในหมู่บ้านนี่บ่มีรถขายบ่มีร้านขายไอศกรีมหรอกค่ะพี่น้อง แต่ว่ารถเพิ่นมาเร่ขายนำทาง เห็นรถเพิ่นแล่นผ่านไปยายบอกก็เลยขี่มอไซค์ไปซื้อมาให้คุณยายกิน
อืม
กินบ่เบิดดอกแม่นบ่
สิได้เอาไปไว้ตู้เย็น
สิเอาไปไว้ตู้เย็นอีกไว้ถ้ากินมื้อรุ่นอีกพู้นนะพี่น้อง บ่แม่นยอมกินบ่น้อ <laughs> ยอมกินย้านมันหมดบ่น้อ
บ่ยอมที่ล่ะกินธรรมดานี่
แต่ว่ามันก็หลายอยู่ดอกว่า โจกใหญ่
เบิดเขาสองปั้นมัน
เบิดข้าวสองปั้นแล้ว ได้ยินเสียงรถไอติมแล่นผ่าน เพิ่นก็มีเสียงสัญญาณเนาะ รถขายไอติมกริ๊งติ๊งลิงติ๊งลิงหรือว่าเพิ่นบีบจั่งซี้แหมพี่น้อง บางคันเพิ่นก็สิบีบ บางคันมันก็สิดัง
หมูอย่างดีเลย
ไปซื้อไอติม ลัดซื้อไอติมให้แม่แหน่ล่ะว่าซั้น ก็เลยบ่ทันเพิ่น ควักบ่ทันเพิ่น เพิ่นไปก่อนก็เลยได้ขี่มอไซค์นำไปซื้อ ข้าวเบิดสองปั้น
ก็กินยังบ่ทันครึ่งเนาะ
ไอติมบ่ทันครึ่ง กินข้าวเบิดสองปั้นสามปั้น นี่ปั้นที่สาม ปั้นใหญ่อยู่เดะนี่ แซ่บอยู่เดะนี่ แนมเบิ่งทรง
ได้กินแนวมักมันก็กินได้จั่งซี้ล่ะเนาะสิห้ามแม่เฮ็ดหยังลูกเอ้ย
<laughs> เว้าแต่รู้ตนเนาะพี่น้อง <laughs> ก็เลยบ่ห้ามก็จั่งซี้ล่ะ คือความสุขของเพิ่น เพิ่นได้กินของที่เพิ่นคิดอยาก คิดว่าเพิ่นได้กิน เพิ่นก็แซ่บ เราก็พอมีความสุขนำ พอมีความสุขตามไปด้วย ก็เลยห้ามบ้าง ห้ามแหน่ ให้กินแหน่ไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง บ่ได้แม่นห้ามซะทั้งเบิด เพราะว่ามันหวานแรง ไอศกรีมอะมันหวานแรง แต่ข้าวเหนียวก็หวานแล้วจั่งซี้นะ ก็เลยห้าม มีการแบบว่า กินห่างๆ บ่ได้ห้ามว่าบ่ให้กินเลยเดะ ห้ามแบบว่าให้กินแค่ห่างๆซื่อๆ บ่ให้กินถี่ มื้อหนึ่งก็ มื้อวานก็กินจั่งซี้แหม มื้อก่อนก็กิน สองสามมื้อมานี่กินเรียงกันจั่งซี้นะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ